ครับเดี๋ยวทำข้าวผัดนะครับ
จะทำเมนูอะไรบ้างอ่ะ
ข้าวผัดข้าวผัด
ข้าวผัดอ่ะ
ทำข้าวผัดข้าวผัดเอ้ยไม่ใช่ข้าวผัดข้าวคลุกน้ำมันเออข้าวคลุกน้ำมันต้องเรียกให้ถูกเดี๋ยวเขาจะว่าไร้สาระอีก <laughs> หัวเราะอะไรมา ก็ข้าวคลุกน้ำมันจริงๆนี่เอาข้าวไปคลุกกับน้ำมันนะ
ถ้าเป็นผมผมทำข้าวคลุกกะปิอะ
อืม อันนี้ข้าวคลุกน้ำมันนะครับไม่ใช่ข้าวผัด เดี๋ยวเขาจะมาว่าเราไร้สาระอีก ต้องเรียกให้มันถูก อ๋อมันแล้วข้าวคลุกน้ำมันนะ โอ้น่าจะเผ็ดมากเลย ดูพริกดิ เดี๋ยวข้าวใส่อีก ข้าวใส่นะ น่าจะเผ็ด เดี๋ยวทำข้าวผัดแล้วก็ตำส้มตำนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูกับข้าวแล้วมันก็มีแกงหยวกกล้วยอยู่ เรียบร้อย ข้าวคลุกน้ำมัน
หยกกล้วยตา
อะไรนะมา
ไม่อยาก หยกกล้วยตาก็กินอ่ะ
<laughs> ก็ไม่กิน
ฮะ
มันขมเลย
ไม่
อืมก็กินได้นะแหนขมนิดๆโอเคครับข้าวคลุกน้ำมันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ข้าวคลุกน้ำมันนะไม่ใช่ข้าวผัดนะ เรียกไม่ถูกเดี๋ยวเขาว่าไร้สาระอีกแล้ว ต่อไปเป็นการตำส้มตำครับ
ใส่ ปลาร้านั่นแต่นะ
เจ๊บ้าอันนี้ก่อน ใส่เส้นไปก่อน
อะไรล่ะ
ใส่เส้นมากองไป พอ ปลาร้าใส่ ปลาร้าน้ำปลาผงชูรส ขยะแล้ว ขวดน่ารักมากเลยปลาร้า พอดูยี่ห้อ
ให้ถึงนี้เดี๋ยวนะ นะ ให้ถึงนี้นะ
พอแล้ว
นี่แล้ว
ได้แล้ว ของเขาดี
ของเขาดีจริงๆ
ผงชูรส เอามือบังนะ ห้ามออกสื่อ ผงชูรส อืม
อืม
ทิ้งทำไมเรา
อืม
ลูกนะ ลูกเขียวนะเออ
หมูซ่าเป็นไงนี่หมูซ่าอู้ตลอดเลย หลับได้เมื่อกี้หมูซ่าไปเรียก
มามานินทาไอ้มานินทาอยู่นี่
อืม
ว่าหมูซ่ากินจนอ้วนแล้วนะวันนี้
อืม ผมบอกเอ๊ะ
กินเขากินเขาจะกินได้ไหมเนี่ยฝีมือมา
กลับบ้านไป ปลดทหารแล้วขายส้มตำได้มา
ข้างบ้านขายส้มตำอยู่
หืม
ใส่น้ำปลาร้ายัง
โอ้ยสู้ สู้สูตรนี้ไม่ได้
ใส่น้ำปลาร้ายัง
สู้สูตรจ่าไม่ได้ สุดลูกพระเจ้าตาก โอ้น่าจะเผ็ดมาก ดูสีสัน
ผมบอกแล้วมันจะเผ็ด
สีสันสีสัน
กลัวเผ็ดนะ
ไหนชิมดิมา เอาเลย เอาชิมเลย
จ่าแล้วจ่าจ่าจ่า
ฮะ
จ่าชิมเอา สดะ
ยัง ขาดน้ำปลาร้า
น้อยไปเลยมัน ไม่ได้ชิมไม่รู้เรื่องน้อยเกิน จะคำดิ สงสัยสงสัย
คำตะเลียก
อืม น้ำปลาร้า
ใส่ปลาร้า
อืม
ผมบอกแล้วจ่า
น้ำปลาร้า ได้ได้ได้ พอ
อะไร
พอละแค่นั้นนะ ผมเช็ดหน่อยนะ มันไม่กลมๆอันนี้ครับเอากล้องออกก่อนแล้วก็ได้
อ่ะพอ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 
ใส่นิดเดียวเองนะครับไม่ได้ใส่เยอะ
ยังไม่ได้เอากล้องลงไป
จน
ก็ห้ามกินผงชูรสเยอะ เสร็จเรียบร้อยแล้วส้มตำ เดี๋ยวให้ดูตอนกินอีกทีนะครับ
กินปลาร้า
เสร็จแล้วครับกับข้าวเที่ยงเรา
คุณยกตัวไปฝั่งนู้นยกตัวไปฝั่งนู้นนี่
ส้มตำ ฮะ
นั่งมัน โอเค
ส้มตำอันนี้แกงไก่ไส่หยวกกล้วยพันปีนะครับ
แกงไก่ใส่ต้นกล้วยครับ
ใส่ต้นกล้วย พันปี อันนี้ปลาร้า ไอ้นี่นะ
ใช่ไหม
นี่ปลาร้าสับจากหนองคาย
เนี่ยผมผมบอกว่าไม่กินเลย
อันนี้ปลาร้าสับจากกาฬสินธุ์ นี่ครับ
ปลาร้าตอนเวียนี้
นี่ปลาร้าปั่นอันนี้ปลาร้าสับแล้วนี่ก็ข้าวผัดมาเอาช้อนมาด้วยมา ข้าวผัดเอ้ยไม่ใช่ข้าวผัด เขาเรียกข้าวอะไรนะมา ข้าวคลุกน้ำมันเออ มันไม่ใช่ข้าวผัดนะข้าวข้าวคลุกน้ำมันนะครับเนี่ย
เอ้า
เดี๋ยวเรียกไม่ถูกเดี๋ยว
เผ็ดไหม
เขาน้อยใจเรา
เค็มเอามา
อะไรส้มตำอ่ะ
อืม
ได้แล้ว
อู้ น้ำพริกตาแดง
จะให้อร่อยเหมือนร้านก็ไม่ใช่ละมาทำแบบ ดูคนทำ
เฮ้ยช้อนมีก็เอาช้อนเองดิ
ตามภาษาตามมีตามเกิด
เมนูนี้ผมของงดร้านนะ
กินง่ายๆอะไรนะ
อะไรนะ
ของงดละ เดี๋ยวลองชิมแกงหยวกกล้วยครับ หยวกกล้วยใส่ไก่ ส้มตำ ใส่กะละมัง ไม่ใช่ส้มตำถาดส้มตำกะละมัง
นี่คู่แข่งตำถาดนะเนี่ยของเรา คู่แข่งตำถาด
ปลาสับจากกาฬสินธุ์ครับ อ๋อไม่ใช่ปลาสับปลาตอนปลาตอนเรียกเรียก
ข้าวยังร้อนอยู่เลย
แล้วแล้วตั้งตักแค่ไหน ไอ้มาอิ่มแล้วมา
มา
โอ้น้อยใจว่ะไอ้มาไม่กิน มันเป็นยังไงเฮ้ยมันเป็นยังไงทุกวันนี้
มันไม่ได้กินน้ำลายพี่นานเลย
เออ
พี่ต้องให้มันกินน้ำลายก่อน
มากะลีมัว
มา ดูตามเลยพี่พี่ดูตามเลย
ดูตามันก่อนนะพี่
สุดยอด
ทำไมจะร้องไห้เหรอ ภูมิใจ หรือดีใจ
เสือร้องไห้
กินได้คำเดียวไปเลย อร่อย
เดี๋ยวก็เหงื่อแตกเหงื่อแตกยังไงพี่
อืม ได้รสชาติ เคยกินไหมครับแกงหยวกกล้วย ใส่ไก่
เรามีสมาชิกใหม่แล้วนะ ลูกหมาเพิ่งเกิดมาอีกสามตัวแล้ว
เหรอ
สวยๆแล้วอยู่หลังห้องไอโจ
ตัวไหนแม่มัน
ตัวขาวหูขาดหูหูแหว่ง
อืม เดี๋ยวหาปลาร้าสักตอนนี่ครับ มาแล้วครับตอนปลาร้านี่ครับ
แอดมินเริ่มมีเสียงวูวาแล้วครับ
เริ่มเผ็ดแล้ว ปลาร้าสักตอนกัน
เฮ้ย
เผ็ด
นั่นไง แต่นั้นเราก็กินกันอยู่อย่างนี้นะเมียเมียผมบอกว่า ผมเอาตังค์ไปปล้นซื้อผู้หญิงมาแล้วต้องมากินอยู่อย่างนี้วะ
ข้าวโรงเลี้ยงก็มีครับเนี่ยข้าวโรงเลี้ยง แกงไก่ไส่หยวกนะครับ ส้มตำนี่ถ้าไม่ตำกินเองก็ไม่ได้กินนะครับ
แล้วใครจะตามไม่กินเลย
อืมก็ต้องทำเอง
ที่โม้นั่นเลยซื้อมากินเลยนะไม่แล้วไม่ตำ เมื่อเช้าที่ไฟดับมันรถชนหน่อยว่าไหม
เออน่าว่าใช่
อืม เอาเก็บก้อนมาหน่อย เก็บได้ไหม ออกสี่โมงนะ
ส้มตำ อร่อยอร่อยครับ
ฮะ
เราได้เก็บได้เดี๋ยวโดน
อืมสี่โมงแล้วออก สี่โมงพร้อมออก
หมดแล้วครับ โอเคนะครับขอจบการถ่ายทำไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม YouTube ลูกพระเจ้าตากพากินพาเที่ยวนะครับ
อย่าลืมอย่าลืมกด subscribe นะครับ
ขอบคุณครับ